สวัสดีค่ะทุกคน เคยสงสัยกันไหมคะว่า เมืองที่เราอยู่กันในปัจจุบันนี้ หรือเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร ที่มีรถติด มีตึกสูงๆเนี่ย เมื่อก่อนหน้าตาเป็นยังไงกันนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อ สองร้อย กว่าปีที่แล้ว ที่กรุงเทพยังเป็นแค่ป่า เป็นแค่พื้นที่เล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่แล้วก็มีผู้กล้าท่านหนึ่งได้สร้างบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ และวันนี้เราจะมาดูกันว่าการเดินทางข้ามเวลาของเมืองหลวงของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มต้นการเดินทางกันที่รัชกาลที่หนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า หลังจากที่กรุงธนบุรีล่มสลาย เมืองหลวงของเราจำเป็นต้องสร้างขึ้นมาใหม่ และนั่นนะคะคือจุดเริ่มต้นของกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ พระองค์ได้สร้างบ้านแปลงเมืองให้มีความแข็งแรง มีวัดสำคัญอย่างวัดพระแก้ว เป็นศูนย์กลางของคนในชาติ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ประเทศไทยของเรายังต้องเจอกับเรื่องราวอีกมากมาย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้เดินทางมาถึงยุคที่มีความน่าตื่นเต้นที่สุด นั่นก็คือยุคสมัยของรัชกาลที่ห้า มีใครเคยได้ยินเรื่องการเลิกทาสบ้างไหมเอ่ย ลองจินตนาการดูซิว่าเมื่อก่อนคนบางกลุ่มต้องเป็นทาสไปจนตลอดชีวิต แต่แล้วในหลวงรัชกาลที่ห้า ท่านทรงเล็งเห็นว่าทุกคนควรจะมีอิสระ เลยได้ประกาศให้มีการเลิกทาส ทำให้คนไทยทุกคนมีอิสระและสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนั่นเองค่ะ แต่แต่แต่ไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ห้า ท่านยังทรงเป็นผู้ริเริ่มนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้คนไทยได้ใช้เป็นครั้งแรกอีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ ถนน ไฟฟ้า หรือแม้แต่ไปรษณีย์ ทุกอย่างที่เราได้ใช้กันในชีวิตประจำวันล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากในยุคนี้นั่นเองค่ะ แต่แล้วในช่วงเวลาที่กำลังพัฒนาอย่างยิ่งใหญ่ครั้งนี้เอง ก็ได้มีบททดสอบที่สำคัญรอเราอยู่ค่ะ ทุกคนเคยเล่นเกมต่อจิ๊กซอว์กันไหมคะ การต่อจิ๊กซอว์คือการทำให้ภาพของเราสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อก่อนประเทศไทยของเราเคยต้องเล่นเกมที่มีความยากกว่านั้นมากเลยนะคะ ในอดีตนะคะ ประเทศไทยของเราหรือที่เคยเรียกว่าสยาม มีพื้นที่ใหญ่มากๆเลยล่ะ แต่แล้วก็มีเพื่อนบ้านตัวใหญ่จากยุโรป อย่างอังกฤษและฝรั่งเศส เดินทางเข้ามาในแถบนี้ และอยากจะขยายพื้นที่ของตัวเองให้ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเสียพื้นที่ตรงไหนให้กับฝรั่งเศสบ้าง ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด หรือคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด สยามได้เสียดินแดน สิบสอง จุไทย หรือปัจจุบันนะคะอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ต่อมานะคะ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือคริสตศักราชที่ หนึ่งพั แปดร้อยเก้าสิบสาม เกิดวิกฤต ซึ่งทำให้สยามต้องจำยอมยกแผ่นดินฝั่งซ้ายริมแม่น้ำโขง ซึ่งปัจจุบันนะคะคือประเทศลาวไปเกือบทั้งหมดค่ะ และในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก สยามได้เสียดินแดนที่เรียกว่ามณฑลบูรพา ซึ่งประกอบไปด้วยเมืองพระตะบอง และศรีโสพล ซึ่งปัจจุบันนะคะคือส่วนหนึ่งของกัมพูชาค่ะ เพื่อแลกกับการได้เมืองตราด และอำนาจการศาลของสยามกลับคืนมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่สยามเสียดินแดนให้กับอังกฤษกันค่ะ ในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า หรือคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ได้เสียเกาะปีนังค่ะ ในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า หรือคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ในสมัยที่รัชกาลที่สามทรงขึ้นครองราชย์ สยามได้ทำสนธิสัญญาเบอร์รี่กับอังกฤษ ซึ่งมีผลทำให้สยามต้องยอมรับสิทธิของอังกฤษเหนือดินแดนมาลายูนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ในพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง หรือคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า สยามต้องยกดินแดนไซบุรี หรือปัจจุบันเป็นรัฐทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซียให้กับอังกฤษ เพื่อแลกกับการยกเลิกสิทธินอกอาณาเขตสำหรับคนในบังคับอังกฤษในสยามนั่นเองค่ะ แม้ว่าเราจะเสียดินแดนบางส่วนไป แต่การตัดสินใจที่กล้าหาญในครั้งนั้นทำให้ประเทศไทยของเราไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของใคร และสามารถรักษาเอกราชได้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะทุกคน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ประเทศไทยของเราได้พัฒนาไปเรื่อยๆ จากการตัดสินใจที่กล้าหาญและการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา จนกลายเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าอย่างที่เราได้เห็นกันในปัจจุบัน มีการสร้างสนามบิน มีรถไฟฟ้า และมีอะไรหลายๆอย่างอีกมากมาย ที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกให้เรานั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะ แค่ห้านาที เราก็สามารถเดินทางข้ามไปดูเรื่องราวสำคัญของประเทศเราได้แล้ว แล้วทุกคนล่ะคะ ถ้าได้ย้อนเวลากลับไป อยากจะทำอะไรให้ประเทศของเราดีขึ้นบ้าง ลองคิดดูนะ แล้วมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันต่อในบทเรียนหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ